สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับบ่าว ไกรศร Channel ครับ บรรยากาศครึ้มๆครับย้ายบ่อมาลงงานทอยครับบ้านโนนฮังครับ ตำบลโคกหินแห่ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมครับ รถวิ่ง4คันครับอยู่กับเจ้า SY135 เหมือนเดิมครับ ทีมงานเดอะยุ้ยต้อยจิ๋มบุ๋มบิ๋มเจริญทรัพย์ครับ ที่เทก็ไม่ไกลมากครับ วิ่ง 4คันครับ ฝนก็ลงเม็ดไปรอบนึงแล้วครับตอนย้ายไปโคมาครับ ฝนก็ลงเม็ดไปครั้งหนึ่งแล้ว สงสัยจะมาอีกรอบสองแล้วครับ นี่ครับที่เทครับ งาน100 กว่าเที่ยวครับ ฝนมาอีกแล้วครับนู่น ลงเม็ดอีกแล้วครับ ว่าจะลงไปถ่ายให้ดูครับ เจ้าของที่ครับ มาอีกแล้วโอ้ย เพิ่งวิ่งได้4เที่ยวเองครับ สงสัยจะเกมแล้วครับ มาอีกรอบแล้วครับ ขนาดยังไม่ถึงเดือน 6 ครับ ตอนที่ทำนาไม่ตกครับ นี่มีนาเข้าแล้วเอาใหญ่เลยครับ เราจะวิ่งวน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 สระครับ วิ่งวน ผมว่าจะลงไปถ่ายคลิปให้ FC ดูครับ สงสัยจะไม่ได้ถ่ายแล้วครับนี่ อาจจะถ่ายอยู่บนรถครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงแบ็คโฮเสียงอะไรครับ นี่ก็รถอีกหนึ่งคันครับ เห็นแมคโครไหมครับ แวบๆครับ ผมว่าจะลงไปถ่ายให้ดู เดี๋ยวค่อยดูตอน รถคันสีฟ้าเอาครับ เพราะว่าไม่เห็นแมคโคร บังต้นไม้ครับ เดี๋ยวค่อยชมตอนตักใส่รถดำครับ นะครับ เถ้าแก่ครับ ทีมงานเราลุยอยู่แล้วครับ สายลุยครับ ทีมงานนี้ ลุยอย่างเดียว รอบสองแล้วครับ ที่ตอนย้ายรถมาก็ตกครับ นะครับรถเถ้าแก่ครับ ตอนย้ายรถมาก็ตกหนักกว่านี้อีกครับ นี่เพิ่ง กี่โมงแล้วนี่ เพิ่งบ่ายสองเองครับ บ่ายสองเศษๆครับ ยังขนาดนี้ นะครับ ทางก็ทุลักทุเลหน่อยครับ ว่าจะลงไปถ่าย ข้างล่างครับ <laughs> ไม่มีร่มครับ ตรงพื้นที่ทุ่งนาตรงนี้จะลอกหมดเลยครับนะครับ ตรงข้างรถผมนี่ครับ ลอกหมดเป็นให้นา ให้ระดับนาต่ำกว่านี้ครับ เพราะว่ามันสูงเกินนะน้ำไม่ค่อยอยู่ครับ เสียงค่อนข้างเงียบดีครับ รถผมจะขึ้นได้ไหมนี่ น่าจะลื่นน่าดูเลยครับ ลื่นแล้วครับ รถน้าไผ่ครับ ทีมงานอื่นเป็นยังไงบ้างเนาะฝนตกไหมเนาะ เอาดินแห้งโรยกระบะก่อนครับ เพราะว่าเราขุดสระไม่งั้นดินเหนียวจะติดดำครับ ชมกันไปยาวๆครับ คลิปนี้ นี่แหละครับ อาชีพรถดัม อาชีพแบ็คโฮครับ กว่าจะได้เงินเขาแต่ละบาทครับ กว่าจะได้เงินเขาแต่ละบาทก็อย่างที่เห็นครับ ไม่ใช่ง่ายๆอย่างที่คิดครับ คลิปนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ